อ่ะขอเชิญคนมักมวน
มันคือหอนวะ มันมันหนาตู้
เอาล่ำก่อนขึ้นเข้ามา โอ้ โอ้ละนอ นวลเอ้ย ละแม่ลาเดือนายคนเท่านอกเกิดมาในทีคนเท่านอกเกิดมาในทีจังว่าการอาชีพอาชีพก็ว่าเหมือนกันได้ละคนเป็นหมอบ่อหมอไม่หมอหมดผู้ลังคนเพื่อหากินน้ำรถน้ำล้อน้ำเกียนผู้จังหนึ่งเพื่อก็มีเงินเดือนเงินดินเงินแดดผู้ลังคนเพื่อก็เลี้ยนจุกแก่สุขาพิบาลผู้ลังคนเพื่อก็เลี้ยนจักสารสร้างไม่สร้างตอกเพราะเราออกหัวคิดผิดกันเงินเพื่อนเลี้ยนเบิดพันสองพันแนวอื่นแนวอื่น แนวอื่นผมก็บ่อยากเรียนเลี้ยงเรียนวิชาแม่นสีอวดใจเพิ่นดีสาวันใช่บ่อวดท่านสีอวดเรื่องมนเรื่องกลแม่นมีมนกับหรือบ่มีมนมีแต่ยิ่งบักใจแนวมันเป็นบักกะดันขาไก่ว่าแต่ไปหา ไปหาจะได้เฝ้าผัวป่าละแม่โตทานเจ้า ท่านมันไข่น้ำคอน้ำเขาน้ำตัวน้ำตนมาละบอมีมน มีมนมียาสีใสสมหัวใจใหญ่ไข่ในในกระบักไส้แห้งมัก แห้งมักไม่เป่าหายคักและแม่ส่วนหมอใจมักแนวใดกะบ่ให้ได้บอกจักได้ซ้ำได้ซอกปานยังทั้งก้าท่านสีอวดทั้งทมทั้งหน้ากะแหงไว้แหงยอด แหงยอดแต่กะตักน้ำมอดขาไล่ตู่ขวงให้ขาช่วงให้มันยิ่งแม่ยา แม่ยาไก่คมผีป่าผีให้ผีน้ำหมอวันไส้ก็บ่อยากหัวซาทั้งขับทั้งไล่กันมันช่วงเขานุ่มใหญ่ๆเกินมานิยม นิยมให้กระช่วงเขานุ่มนี่จะแม่นมันปวด มันปวดจังว่าคอยได้นวดใจแดงได้กันจะพอเจ้าออกน้ำดีน้อยนะสมหัวใจจะพอช่วงแก่แก่แลบลิ้นปานงัวตักไก่เรียนเมิดคู่หมอใช้แหงสอบทั้งไล่ปอบกะบ่แม่นของเบาท่านมันเขาผู้สาวนมสีใหญ่เอื้อนไปไล่เกินดาบ้างไว้จะกะเฝ้าปานใดละแม่โตหลอนอ่อนห้างมันแกนเกินมันเข้าใจว่าแค่เขาผู้ใดส่วนว่าแต่ไปบอกมันละศูนย์บ่หยอกผู้ละแม่ทั้งโตท่านมันเขาคนป่วยคนสู้ คนโซ่กับสีบอสักเขาอีสีมักมักมันสักบันเช่นเขากลางเวทมีหัวใจอยากฝืดเขากลางคืนมืดมืดแต่เจ้าแมนมั่นศูนย์พ่อไปซูนมันละศูนย์บักใจทำขี่ใต้กาบองจองไฟมันละศูนย์เข้าไปเตะเอาไอ้มอดโป้พื้นดูมันก็ดูขอขอดกลัวหมูทั้งม้วนสิให้ดูฟันไม่ฟันขวนถากไม่ถากตอกอันนั่นเด้อก็บ่ดูปานใดดอกพ่อเบิ่งพ่อดูเบ้าน้ำดูอีหลีเรือนบ้านรู้ว่ามีกี่ข้านหลงจิตหลงใจให้ดำหน้ากับยิ่งหลายหลายหลงหนาวหลงอ่อนแนวผู้ยิ่งพอนุ่งสินจอนจอนดำหน้าน้ำกันเจ้าว่าน้อยหลับหันแล้วเพียงแล้วปินทำให้โตเด้อพ่อนอถือกินถืออมถืออายหาเลี้ยวไปกับเป็นสีประหลาด ประหลาดถือกระสีขัด
ไปรับบ่ ไปรับไปรับ เสียขาวไปใส่ที่ เดี๋ยวแล้วทุกคนแล้วที่บ้านตื้ออยู่ข้างไปสองคนละ
หมอลำที่ว่าได้สอบมาดอก
One, one, two, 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 two.
โลโล อ้าวทั้งไรปอบกับแมนของเบาขั้นมันเขาผู้สาวนุ่มสีใหญ่ๆเอิ้นไปไล่เกินมามันไว้จากไอ้เฝ้าป่านใดละแม่โตลงแลนหั่งมันแกนเกินมันเข้าใจว่าแต่เขาผู้ใดส่วนว่าแต่ไปบอกมันละศูนย์บ่หยอกกุละแม่ทั้งโตขั้นมันเขาคนป่วยคนสู้ คนสู้กับบ่ศูนย์บ่สักเขาอีสีมักมักมันสักมันเค้นเขากังเว้นหัวใจอยากฝืดเขากังคืนมืดมืดนี่จังแม่นมันศูนย์พ่อไปซูนมาละศูนย์บักใดซ้ำสีใต้กะบองจองไฟมาละศูนย์เข้าไปตีเอาไงมอดโว้พื้นดูมันก็ดูขอขอดกลัวมูทั้งม้วนสิให้ดูฟันไม่ฟันขวนถากไม่ถากตอกอันนั้นเด้อก็พอดูไปได้ดอกพ่อเบิ้งพ่อดูเว้าน้ำดูอีหลีเรือนบ้านหรือบ่มีขี้ข้านหลงจิตหลงใจให้ดำหน้ากับแม่ยิ่งหลายหลายหลงหนาวหลงอ่อนแนวผู้ยิ่งพนุ่งสินจอนจอนดำหน้าน้ำกันจังบ่น้อยแล้วหันแล้วเพียงแล้วปินทำไปโตถือกินถืออม ถืออายหาเลี้ยวไปก็เป็นสีกาลาดสิงกะสีขาดขาด ขัดขาดแกงแกงบางบางกระดาไปคนละทางกินก้นมาใส่ มาใส่จักกะดูบักใจเลยไม่ตัวทางดำหมอบจนจำหอดดินนอดนาเงยก็เงยตั้งแต่นาแต่นาก็บ่จมเก็บแอวสีหน้านวลมองบองไว้ก่อนพอลุงเออ เอาวันนี้เอาก่อนเอาก่อนธรรมะธรรมโมจังหน่อย เออคนหูจักศีลห้าศีลแปดบ่บ้านหมู่นี่ว่าซั่น เออเพิ่นหูจักแล้วก็เพิ่นหูให้เพิ่นได้เยี่ยมต่อให้เพิ่นอาคารบูชา พระละแม่นว่าเด้อนายก็ฟังเด้อ